สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม กับช่อง Walking Dead Gamer ครับ ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับครับผม วันนี้ก็เราจะมาแจกพี่ม้ากันครับ ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ รุดฟานนิสเตลรอยครับผม มาเริ่มเลยครับ First Name ก็ผมเขียนว่ารุดฟานครับ Last Name ก็นิสเตลรอยครับ ก็ภาคชื่อก็ไปหาเอาเองนะครับ Kit name ก็ชื่อเสื้อก็เป็นนิสเตลรอยใส่ kit number เบอร์สิบครับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับฮอลแลนด์ครับผม เกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ครับ เดือน July ครับ วันที่หนึ่งนะครับรุดฟานครับ รุดฟานนี่ก็สูงหกฟุตสองครับผม น้ำหนักผมปรับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ ก็ไปปรับกันเองครับ ศูนย์หน้านี่ก็ position นี่ forward ครับ ตำแหน่งก็ศูนย์หน้า striker ครับ ถนัดขวาครับผม มาดูการปรับหน้ากันเลยครับพี่ม้าของเราครับ ก็มาดูที่สีผิวครับ สีผิวก็มาเลื่อนมาที่สองครับ สีผิวนี่ก็อันที่สองนะครับ แถวแรกเลยครับ อันที่สอง มาดูตาครับ ตารุดฟานก็แถวที่สองอันแรกเลยครับ แรกเลยนะครับ อ่า เข้าไปครับ พี่ม้านี่จะสีสีตานี่จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ นี่เป็นสีน้ำตาลเข้มถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วแต่ชอบครับ ผมไปดู Google มาลองดูที่ตาเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ เวลาเข้าในเกม อ่า แล้วก็ปรับตาตามนี้นะครับ นี่ครับต่อไปเป็นคิ้วครับ คิ้วหนาอีกแล้วครับ อันที่สองครับ ถ้าเป็นอันแรกจะเป็นคิ้วแบบนี้นะครับ ใครชอบก็ลองดูครับ ถ้าอันที่สองก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มีสองอัน แล้วแต่ครับ อ่า คิ้วก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับ สีแรก หรือว่าจะปรับเป็นสีนี้ก็ได้ครับ มันก็จะดำขึ้นมาครับ นี่ครับ เป็นสีนี้ ผมปรับให้มันดำขึ้นมาอีกหน่อยครับ ลองดูนะครับ ลองปรับดู นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นจมูกครับ จมูกก็แถวแรกอันที่สองนะครับ กดเข้าไปเลย ก็ปรับนี่ครับ ตามนี้ครับ นี่ นี่ครับ เท่นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็นปากครับ ปากนี่ผมใช้อันที่สามแถวแรกครับ หนึ่ง สอง สามนี่ครับ นี่ ปากพี่ม้านี่ข้างบนจะยื่นมาข้างล่างจะหุบลงไปนิดนึงนะครับ ลองดู ด้านข้างๆครับ นี่ครับ ต้องดูด้านข้างๆครับ อ่าครับ ต่อไปเป็น โครงหน้าครับ ก็ ปรับอันนี้นะครับ แถวสองอันที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คางจะยื่นยื่นยาวๆครับ มีเหนียงหน่อยครับ นี่ครับ อันนี้เลื่อนมาทางซ้ายสุดเลยนะครับ เป็นแบบเล็กๆครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ครับ อ่า ไปเป็นคางครับ คางนี่ก็ อันที่สามแถวสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ นี่ครับ ปรับตามนี้เลยนะครับ ไปก็เป็นหูครับ ใบหู หูนี่ผมใช้แถวสองอันที่ห้าครับ นับจากซ้ายมาขวาครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เข้าปรับครับ หูครับ นี่ หูนี่สลอยจะยาวหน่อยนะครับ อ่า ปรับสองอันนะครับ นี่อันหนึ่งแล้วนี่อันหนึ่งครับ ไปก็เป็นทรงผมครับ ทรงผมนี่ น่าจะเป็น medium hair นะครับ medium hair แล้วแต่ชอบนะครับ ทรงผม ทรงผมมีเยอะแยะเลยครับ ชอบอันไหนก็ปรับใส่อันนั้นนะครับ ตัวลอยนี่คิดว่ามีทรงผมนี่ครับที่เหมือนสุดแล้วครับ อืม ครับ ต่อไปก็เป็นหนวดเขาครับ นี่ถ้าเป็นไม่มีหนวดเลยก็ นี่นะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ นี่ เวอร์ชันไม่มีหนวดครับ ถ้ามีหนวดก็ใช้อันนี้นะครับ นี่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ สีก็เป็นสี หนวดก็เป็น จะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำก็ได้นะครับ นี่มันก็จะเข้มไปอีกแบบนะครับ มันจะมาสีหนวดนี่จะเป็นสีไปตามคิ้วนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นคิดครับ ที่จริงใส่ นิสลอยใส่ไนกี้นะครับ แต่ว่าผมเอาเป็นวิซิโนสีดำครับ มันเป็นคลาสสิกของไอคอนดีครับ นี่ครับ kit stock ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะใส่แบบนี้หรือว่าใส่แบบนี้แล้วแต่ครับ พวก นี่ครับ อาจจะใส่เสื้อเข้าในนี่ครับ หรือออกครับ หรือว่าเป็นแขนสั้นนี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ไปก็เป็น ท่าดีใจครับก็เข้ามาปรับเองนะครับ ฟรีคิกก็เหมือนเดิมครับ ถ้าวิ่งนิสลอยนี่ก็น่าจะวิ่งแบบ ถ้าวิ่งซอยเท้าไวๆก็ นี่ครับ นี่ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ ก้มหน้าครับ อ่าลองปรับดูนะครับ ถ้าชอบก็ ขอสักหนึ่งไลค์ครับสักหนึ่งแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับท่านที่ผู้ ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะครับขอสักหนึ่ง Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ จะพอเพียงแค่นี้ครับแต่ว่าขอฝากเอาไว้ครับถ้าใครอยากได้หน้าหรือว่ายังไงก็ขอได้นะครับหรือว่าติดตามชมคลิปหน้าครับยังไงก็ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ